เลขอ่ะเขาไม่ได้มีไว้เพื่อเรียนเป็นวิศวะกันหรอก เขามีไว้เพื่อแทงหวยกันนะหากเลยเฮ้ย เฮ้ยสิงห์
ไหนวะ
เรามาเก็บตังค์ซื้อหวยกันเถอะ เฮ้ยสิงห์ มึงไปแทงหวยให้กูนะเว้ย รวยง่ายนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นคนขายหวยนี่หว่า เฮ้ย พี่พี่มีเลขอะไรเด็ดมั่งพี่
นี่น้องเชื่อพี่สี่สี่เบอร์นี้ไม่เคยพลาด
งั้นผมขอชุดหนึ่ง ขอตังค์หน่อย เฮ้ยมึงเห็นคนที่ขูดล้อรถนั่นไหมวะ นั่นแหละมือแทงกลุ่มเรา โอ้มึงดู ถ้าขูดแบบนี้เป็นมือแทงที่ เฮีย เฮีย เฮียรถกู เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ยจะไปไหนเฮียมาดิเลย จากนี้ ชีวิตของพวกเราจะเกิดใหม่ เราจะหาตัวเลขที่มันจี๊ดๆแทงจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เฮ้ย เราจะปล่อยให้รัฐบาลแดกหวยเราไม่ได้วะ
วันนี้นะครับ พวกผมจะมาขูดหวยให้ทุกคนได้ตีเลขกันนะครับ อ๋อพวกมึงน่ะเลิกคุยได้แล้ว เจ้าของที่เขามาขูดกันแล้ว
ถ้าพวกนายจะพูดก็ขำๆ ให้ไปขดที่อื่นเลยไป เพราะต้นนี้ เปิดก็เปิด
ปู่กูก็รดน้ำต้นไม้เหมือนกัน ตกใจเลยอะดิ
เฮ้ย พวกมึงดูยังวะ มีเด็กย้ายเข้ามาใหม่ เป็นเด็กคำยี พวกมึงเห็นแล้วรับรอง มีอึ้ง
โทษทีอ่ะ มันมึนไปหน่อย
คนอะไรไม่รู้ โตยิ่งดูน่ารัก
ตอนนี้พวกเรามีมือแทงระดับเทพแล้วนะเว้ย
ที่มึงลากเขาเข้ามาด้วย ถามแพมสักคำหรือยังวะ
แทงดิ
โกนหวยเขาบอกไว้ว่า เราจะต้องแทงให้ถูก และจะต้องเลือกว่าจะแทงบนดินหรือใต้ดิน
อ้าว แล้วมันจะแทงถูกได้ไงวะ
ไม่ยากก็ลองแทงเยอะดูดิ
แทงไงอ่ะ
แล้วถ้าพี่สิงห์อ่ะจะแทงบนหรือล่างล่ะ
แทงแพมเลยแล้วกันอ่ะ
วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดคิดเพี้ยนเพี้ยนกันไปใหญ่เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ
เฮ้ย มึงอยากเป็นแชมป์บ่ล่ะ
ที่เคยมีเธอแต่นาฬิกามันไม่เคย
พอโอนอยออกมึงรีบแยกตัวออกไปจากแพมเลยนะเว้ย
เดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ทำไมวะ
กูจะขอแพมแทงว่ะ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป
เสียจะรอไหมอ่ะ
ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
SuckNeed หวยขั้นเทพ
และรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสองตัวประจำวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลขที่ออกได้แก่ ได้แก่ ได้แก่ สี่ หกครับผม ยินดีด้วยครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถูกรางวัลในปีนี้
ได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็น